สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีฝั่งกัมพูชาได้มีการปิดประตูรั้วข้ามแดนฝั่งกัมพูชาหลังจากเปิดในช่วงไม่นานโดยไม่ทราบสาเหตุบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีโดยปิดไม่ทำการแจ้งทางการไทยส่งผลให้มีรถขนส่งตกค้างอีกทั้งช่วงเช้ารถสินค้าจากฝั่งไทยข้ามแดนไปส่งของยังกลับมาฝั่งไทยไม่ได้โดยเพียงเปิดแต่ช่องประตูเล็กให้คนเดินผ่านเท่านั้น ต่อมาแหล่งข่าวในกองทัพเรือยืนยันกับกองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีระบุว่าทางกัมพูชาได้มีการปิดด่านถาวรบ้านแหลมและผักกาด เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจริงและประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาด่านผักกาดได้กลับมาเปิดบริการตามปกติส่วนด่านบ้านแหลมยังปิดต่อเนื่อง ล่าสุดเมื่อประมาณ สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบสาม มิถุนายนสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาและอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา โพสต์รูปภาพและข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าผมสนับสนุนให้รัฐบาลปิดด่านชายแดนกัมพูชาไทยในจังหวัดพัตตาบอง ประเทศไทยขนส่งผลไม้ในหลายร้อยคันต่อวันไปยังเวียดนามแต่ปัจจุบันมีการจราจรที่ติดขัด ที่ชายแดนหลังจากที่กัมพูชาปิดด่านนี้ขอให้เกษตรกรไทยที่กำลังเก็บเกี่ยวผลไม้ไปประท้วงกับทหารไทยเพราะกัมพูชาจะเปิดด่านนี้อีกครั้งก็ต่อเมื่อด่านชายแดนทั้งหมดที่ทหารไทยปิดได้กลับมาเปิดเป็นเหมือนแต่ก่อน เราทราบปัญหานี้มานานแล้วแต่เราไม่ต้องการให้ธุรกิจของผู้คนหยุดชะงักแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องตอบโต้ด้วยการโจมตีเพียงสามประเด็น หยุดซื้อของหยุดฉายภาพยนตร์ไทยในกัมพูชาและปิดด่านซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อชาวสวนผลไม้นี่คือการตอบสนองของกัมพูชาในเวลาไม่ถึงสิบสองชั่วโมงด้านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรเปิดเผยผ่านสื่อโซเชียลมีเดียว่าเมื่อสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเดินมาถึงจุดที่มีการเจรจาผ่านกลไก เจ บี ซี ในวันพรุ่งนี้รัฐบาลไทยขอใช้พื้นที่ในเวทีดังกล่าวคลี่คลายสถานการณ์โดยสันติวิธีและยังคงมาตรการเดิมที่มีข้อสรุปร่วมกันเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องการเมืองระหว่างประเทศโดยเฉพาะเพื่อนบ้านควรคุยกันอย่างมิตรการแสดงท่าทีหรือกำหนดแนวทางต่างๆผ่านโซเชียลมีเดียแทนที่จะส่งผลเชิงบวกอาจกลายเป็นการเพิ่มความขัดแย้งซึ่งหากสถานการณ์ลุกลามเราพร้อมทุกประการโดยไม่หวั่นไหว มาตรการเพื่อรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศไทยและประชาชนชาวไทยได้มีการเตรียมการอย่างรัดกุมรอบด้านพร้อมดำเนินการทันทีแต่เรายังคงเจตจำนงที่จะเริ่มต้นในกรอบ เจ บี ซี และขอรักษาบรรยากาศเพื่อนำไปสู่การเจรจาหลังจากนั้นจะประเมินผลจากการเจรจารอบแรกเพื่อกำหนดแนวทางดำเนินการต่อไป